ครับพบผมโจ้อีกแล้วนะครับ ในรายการ The Cigar Bangkok นะครับ ตกใจครับ ลิงแม่งโผล่มานะครับ ตอนนี้ เทปนี้นะครับ น่าจะเป็นเทปแบบพิเศษพิเศษ เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย <laughs> ขอโทษครับ คือตอนนี้สิงสาราสัตว์มันเยอะมากเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ประเทศแอฟริกานะครับ คือ ตอนนี้ผมอยู่แถวแถวหน้าโรงแรมนะครับกำลังเดินเดินอยู่ถ่ายวิดีโอเนี่ยมันจะมีลิงอยู่ข้างหลังนะครับ มันมาจากไหนก็ไม่รู้เมื่อกี้มันพุ่งเข้ามาหาผมนะครับ อันเนี้ยผมจะตั้งชื่อคลิปว่า เดินไปสูบไปอย่างนี้ดีกว่าครับ ก็คืออยากจะพามาดูบรรยากาศนะครับ อยากจะพามาดูบรรยากาศที่ South Africa นะครับ ขณะนี้นะครับผมอยู่ที่เมืองเดอร์บันนะครับ เดอร์บันก็คือเป็นเมืองเมืองหนึ่งนะครับ ในประเทศ South Africa นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูรอบๆ ก็คือมี feel อยากจะเดินสูบซิก้าที่นี่เดินสูบได้เลยนะครับ เดินสูบได้ปกติเลย ก็เดี๋ยวจะเดินสูบไปด้วย แล้วก็จะถ่ายคลิป ในบริเวณที่เที่ยวนะครับ หรือสถานที่ต่างๆในนี้ให้ดูนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ กำลังเดินไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือ ตอนนี้ผมเดินออกมาจากโรงแรมที่พักนะครับ ก็เดินมาเมื่อกี้ที่ผม ตกใจเนี่ยมันมีลิงครับ มันมีลิงอยู่ เนี่ยครับ ลิงอยู่ตรงนู้นกัน ลิงมันเยอะมากเลยนะครับ มันมาจากไหนก็ไม่รู้ลิงแบบ แล้วลิงที่นี่แปลกนะหางแม่งโคตรยาวเลยครับเนี่ยถ้าเห็นอยู่ไกลๆเดี๋ยวผมจะเดินไปตรงถังขยะ ลิงมันมาคุ้ยขยะครับ จริงๆ ประเทศแอฟริกาเนี่ย บางทีผมว่ามันไม่ได้น่ากลัวเหมือนกับ ที่เราคิดเอาไว้นะ ตอนแรกผมกลัวนะ พอมาถึงช่วงวันแรกเนี่ย ผมบอกเลยว่าแอบกลัวนิดนึง แต่ว่าพอเข้ามาอยู่สักพักหนึ่งมันก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับ เนี่ยลิงกำลังคุยขยะเนี่ยมันมุดเข้าไปใน อ้าวฮัลโหล อันนี้เราเจอกัน How are you?
Fine, Uncle. There's my sister here. We changed the money, Uncle, yesterday.
Yeah. How much?
70.
17. You okay?
Yeah, 70. Yeah, Uncle. Buy one today from us.
Ah. Today no money.
Ah, don't lie. Don't lie, Uncle.
ไม่ lie อ่ะ ก็คือเมื่อวานเนี่ยน้อง คนเนี้ย
Not the other money like yesterday.
อ่าฮะ น้อง
Uncle, we want food.
I need food too.
What's this, Uncle?
หืม
What's that? Cigar.
ซิก้าใช่ซิก้านี่ผมดูซิก้าเด็กถาม Not for kid, okay?
For you.
Yeah, for you, for me only.
Where's your brother?
Give me money.
No money.
I want money.
เอ <laughs>
You buy one?
I no money for today.
You from China, Uncle?
No, Thailand.
Thailand. You Japanese?
No, Japanese, Thailand. Go, go, go. Bye bye, see you.
Hi.
นะครับ ก็คือน้องน้องกลุ่มเนี้ย คือดีเมื่อวานเนี่ยเขาเดินมาขายของให้ผม ผมไม่รู้จะซื้อไปทำอะไร ผมก็เลยนี่
Uncle.
นะครับ เดี๋ยวไปดูตรงอื่นต่อ เดินไปเดินมานะครับก็มาเจอ กลุ่ม สาวๆ กลุ่มสาวๆ สาวๆที่นี่เขาใส่บิกินี่ เล่นน้ำกันแต่ผมไม่กล้าเข้าไปถ่ายใกล้ๆนะเนี่ยครับทะเล มากเดี๋ยวผมแกล้งเดินเข้าไปดูใกล้ๆดีกว่า เขาจะว่าผมไหมเนี่ย นะครับ อันนี้ก็คือเมืองเดอร์บันนะครับเดอร์บันที่ผมบอก เนี่ยครับเห็นไหมทางซ้ายมือผมเนี่ย ไม่กล้าไปถ่ายจี้เขานะแต่เขาจะด่าผมเอาผมกลัว เนี่ยครับก็จะเป็นลักษณะทะเลแบบนี้นะครับ ถ่ายให้ดูรอบๆเลย อันนี้เป็นแบบกึ่งๆท่องเที่ยวนิดนึงนะครับ เป็นคลิปแบบกึ่งท่องเที่ยวนิดนึง นะครับเป็นประมาณนี้ เป็นทะเลก็ค่อนข้างสวยนะกว้างมากเลยเดี๋ยวผมพาไปดูวิวตรงนู้นดีกว่า อันนี้เป็นทะเล ถามว่าสวยไหมก็ ก็สวยนะครับมันก็ไม่ถึงขนาดไม่สวยแต่ว่า มันก็เป็นโล่งๆหน่อยน้ำทะเลสีก็ ไม่เท่าไหร่ครับแต่ว่าผมว่ามันสะอาดนะทรายมันละเอียดมากเลยอะนะครับ เนี่ยครับมันก็จะยาวไป ทางด้านโซนนู้นก็จะเป็นพวกตึกสูงนะครับอันนี้ก็จะเป็น โรงแรมที่ผมพักนะครับชื่อ Sun Close นะครับ Sun Close เป็นคาสิโนครับพอดีผมมาพักที่คาสิโน น่าจะเป็นคาสิโนที่เดียวในนี้นะครับถ้าผม ไม่ได้ข้อมูลถูกต้องนะครับ แต่ในคาสิโนเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าผมจะถ่ายได้หรือเปล่านะเดี๋ยวผมจะไปลองถ่ายดู จะเดินกลับเข้าไปที่คาสิโนนะครับ เมื่อกี้เด็กๆกลุ่มเมื่อกี้3คนเมื่อกี้ที่ผมเจอเนี่ยเขาเตือนผมบอกว่า คุณลุงอย่ามาเดินแบบนี้เลยถ่ายนู่นถ่ายนี่แล้วก็ คุณลุงดูไม่ใช่คนที่นี่เขาบอกว่าที่นี่อันตรายนะคือจริงๆเนี่ยบางคนก็บอกผมว่าไม่อันตรายนะแต่ว่าเด็กๆอะบอกผมว่าลุงมีโอกาสโดนปล้นสูงมากคือตอนแรกผมนึกว่าเด็กมันหลอกนะแต่ว่ามันไม่ได้หลอกบอกว่าที่นี่เนี่ยถ้าเกิดเป็นอย่างลักษณะอย่างพวกเราเนี่ย สิ่งที่จะโดนเนี่ยนะครับก็คืออาจจะเป็นในเรื่องของการปล้น คือการปล้นเลยนะครับอาจจะแบบ ก็คือเหมือนกับใช้มีดจี้เลยอะครับเด็กมันเตือนบอกว่า ดูแบบ คือถ้าเกิดอยู่คุณแต่งตัวแบบมีเฟอร์นิเจอร์มีนู่นมีนี่อะไรเงี้ยโอกาสโดนปล้นสูง นะครับเด็กบอกว่าทางที่ดี คุณลุงอยู่แต่ในโรงแรมดีกว่านะครับผมก็เลยคิดว่า เดินเข้าไปกลับไปโรงแรมดีกว่าเข้าไปดูในคาสิโนดีกว่าครับเพราะว่าแอบกลัวเหมือนกันโดนเข้าไปทีก็อาจจะแย่ เดี๋ยวมาถึงคาสิโนแล้วครับ อันนี้ก็เป็น คาสิโนนะครับ This way อ๋อ เขาทำความสะอาดอยู่ อ๋อมีคน แมงอ้วก นะครับเขาเปิดประตูเล็ก Keep it thank you นี่นะครับ ก็เข้ามาแล้วนะครับ ในคาสิโน คาสิโนก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับ ผมพาเข้าไปดูในคาสิโนดีกว่า เป็นลักษณะนี้ครับ พาไปดูครับ มันก็มีหลายส่วนนะครับ โอ้คนเยอะ มีอะไรไม่รู้ตรงนู้น เดินไปดูตรงนู้นดีกว่าครับ เขามี เหมือนเขามีงานมีอะไรไม่รู้นะครับ ในนี้ก็จะด้านนอกนะครับ ก็จะเป็น มี Krispy Kreme ด้วยครับ Krispy Kreme นี่นะครับ เป็น Krispy Kreme ราคาก็อยู่ ผมว่าน่าจะพอๆกับทางบ้านเราอะนะครับ อันนี้ก็คือในตัวบริเวณของรอบนอกของคาสิโนนะครับ อันนี้เป็นร้านไอศครีม นะครับ แต่อันเนี้ยมันคืออะไรไม่รู้ครับ คนเยอะมากเลยครับ เขามาทำอะไรกัน มาแจกอาหารฟรีหรือเปล่าไม่รู้นะครับ อ๋อ ใครเข้ามาเขาจะติด ที่ข้อมือ มันคือร้านบิลลี่จี เมื่อวานผมมาร้านนี้ยังปิดอยู่เลยนะครับ คนเยอะมากครับ เยอะมากเลย นี่นะครับ ร้านอะไรไม่รู้นะครับ มันเป็นเหมือนกับแบบ เนื้อแห้ง เนื้ออบแห้งอะไรอย่างเงี้ยครับ เป็นบาร์บีคิว beef เป็นแบบอะไรอย่างเงี้ยครับ ฮัลโหล โอ้โห อันนี้น่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายไม่รู้ ดูไม่ออกเป็นคนขายนะครับ เป็นเนื้อแห้ง แต่น่าจะเป็นผู้หญิง ไม่ผู้หญิงก็ผู้ชาย ผมดูไม่รู้แต่เป็นคนขาย แต่น่าจะเป็นแบบ เดาไม่ออกจริงฮะเดี๋ยวเดินไปดูต่อเลยนะครับ ตอนแรกเนี่ยกะจะเดินไป รอบๆแบบเยอะๆเลยครับ เด็กมันขู่ไว้บอกว่าอย่ามาเดินเลยเดี๋ยวโดนปล้น คืออย่างนี้นะครับ คือมีบางคนเนี่ยเขาก็บอกผมว่า ปลอดภัยมาก คุณสามารถเดินเล่นได้เลย แต่ก็มีอีกหลายๆคนที่บอกผมว่าอย่าเดินออกมาเดินเล่น ผมก็เลยไม่รู้จะเชื่อใครดีเหมือนกัน เอาเป็นว่า safe safe ไปดีกว่าครับ เพราะว่า โดนปล้นมาก็ จะลำบากนะครับ ไม่ คือเงินหายไม่เท่าไหร่ครับ แต่ว่าถ้ามันเอาพาสปอร์ตไปเนี่ยคงยุ่งนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะกลับบ้านไม่ได้ นะครับ ต่อไปก็จะเป็น ในโซนตรงนี้นะครับ มันจะมีร้านเกมเนี่ยเมื่อวานผมเข้ามาเล่นแล้วครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูร้านเกมดีกว่า ฮัลโหล แซวด้วยนะ มีสาวแซว เนี่ยนี่ร้านเกม ร้านเกมที่นี่ มันก็สนุกดีเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเมื่อวานเนี่ยผมจะไปเล่นอันหนึ่งเดี๋ยวผมมาให้ดู มันจะเป็นเหมือนกับของเล่นคาสิโนสักนิดนึง นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ มันชื่อ The Magic Company นะครับ ในนี้ก็จะเป็นแบบเป็นร้านเกม เป็นตู้เกม เนี่ยครับหยอดเหรียญมันใช้ ticket อ๋อมันใช้ ticket ก็ได้ หรือว่าหยอดเหรียญก็ได้ นะครับ เนี่ย3โทเค็น หรือว่าจะใช้ ticket อ๋อ ticket เอาไว้ออก คือมันจะเป็นเครื่องแบบเวลาเราเล่นชนะหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ มันจะมี เหมือนกับมีตั๋วออกมาอย่างเงี้ยครับ อย่างตู้เนี้ย ตู้แบบเนี้ยเมื่อวานผมเล่นนะ เนี่ย จะเป็นเหมือนกับเหรียญ แล้วก็ตึ้งตึ้งตึ้งพอเงินมันไหลออกมา มันก็จะมี ticket ไหลออกมานะครับพอมันมี ticket ไหลออกมาเสร็จปั๊บ เราก็จะเอา ticket เนี่ยมาแลก ที่อันเนี้ยตู้แลก ticket มันจะออกมาเป็นบิลนะครับ แล้วมันก็จะบอกว่าเรามี ticket เท่าไหร่ แล้ว ticket เนี่ยมันเอาไปทำอะไรได้ เนี่ย ตู้อย่างเงี้ยครับ เมื่อวานโหผมโดนไปหลายร้อยเลยเนี่ย คือแม่งยิ่งหยอดยิ่งมันเนี่ยแม่งจะหล่นแบบไอ้เนี่ยจะหล่นแหล่ไม่หล่นแหล่เนี่ย อันนี้โคตรมันเลยครับ วิธีแลกเหรียญนะครับ ก็คือเอาบัตรเครดิตไปแตะที่เครื่องแบบนี้นะครับ หรือว่าจะเอาแบงค์เสียบเข้าไปก็ได้ พอหลังจากที่เราได้ ticket มาแล้วนะครับ เนี่ยครับ มันก็จะเป็นของเล่นของเล่นให้แลกเนี่ยครับ เป็นของเล่นแลกประมาณเนี้ย200ได้อะไร400ได้อะไร3,000ได้อะไรอะไรอย่างเงี้ยครับ เอา ticket ไปแลกนะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของตู้เกมนะครับ ที่นี่ ผมจะบอกว่าไอ้ตู้แบบนี้แม่งโคตรมันเลย ผมจะบอกให้ฟังว่ามันโคตรมันเลยครับ เดี๋ยวเราไปดู เดี๋ยวผมจะลองเดินเข้าไปในคาสิโนดูนะว่าเขาให้ถ่ายหรือเปล่า อันนี้ก็คือ ทางเข้าคาสิโน ทางเข้าคาสิโนมันจะเข้าได้สองทางนะครับ มันก็จะเข้าได้สองทาง ผมไม่มั่นใจว่าเขาให้ถ่ายหรือเปล่า มันจะมีป้ายเขียนอยู่ อ๋อ ห้ามใส่หมวก เขาเขียนไว้ว่า เนี่ยครับ ห้ามใส่หมวก ห้ามนำอาหาร แล้วก็ห้ามพกอาวุธ นั่นหมายความว่า ผมสามารถจะเข้าไปได้ เดี๋ยวผมจะลองไปถามเขาดูว่าผมเข้าไปได้ไหมแป๊บนึงนะครับ ถามเพราะว่า ถ้าเกิดผมจะเข้าไปข้างในเนี่ย แล้วผมจะถ่ายวิดีโอด้วยได้ไหม เขาไม่ให้ครับ เขาบอกว่าเขาเหมือนกับมันเขาห้ามถ่ายในเนี้ยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตรงอื่นต่อดีกว่าครับ อันนี้ก็เป็นร้านแบบขายพวก ขายเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าอย่างเงี้ยครับ แต่เมื่อวานผมเข้ามาดูนะ ผมว่ามันแปลกอย่างนะ ไอ้ clock เนี่ยมันก็คงไม่ใช่ clock อะครับ มันคล้ายๆ แต่มันไม่ใช่ แต่เมื่อวานเนี่ยผมมาดูมันมีโปโลนะ โปโลแบบโปโล Ralph Lauren น่ะน่ะนี่ไงนี่ไงแต่ผมสังเกตว่าไอ้โปโลมันเนี่ยม้ามันกลับข้างว่ะ ปกติแล้วเนี่ยไอ้หัวคนกับหัวม้าเนี่ยมันต้องหันไปด้านซ้าย เนี่ยครับเห็นไหมหัวตรงเนี้ยมันจะต้องหันมาด้านซ้ายนี้ แต่ไอ้หัวโปโลเนี่ยมันหันไปด้านขวา นะครับ ผมก็เลยคิดว่ามันน่าจะ แต่มันก็เขียนว่าโปโลนะ อันนี้ก็เป็นร้านขายของเล่นเด็กที่อยู่ในคาสิโนนะครับ ก็ขายของเล่นขนมของเล่นนิดๆหน่อยๆตรงนี้ป๊อปคอร์นเมื่อวานผมเห็นมันมีป๊อปคอร์นขายนะ แต่วันนี้ทำไมมันไม่มีก็ไม่รู้ นะครับ ก็ลองดูมีตู้ ATM มี อย่างเงี้ยไอ้เครื่องนี้มันเป็นเครื่องที่เหมือนกับ สะสมคะแนนนะครับ อันนี้เป็นร้านอาหารอินเดียนะครับ อยู่ในนี้ ก็ถามว่า คือถ้าเกิดจะมาเที่ยวนะครับ ถ้าอยู่แต่ในเนี้ย ผมว่าเต็มที่2วันพอ นะครับ ก็น่าจะโอเคครับ ถ้าเกิดคนชอบเล่นคาสิโน ก็โอเค แต่ว่าถ้าเกิดมาเกิน2วันแล้วเนี่ย ผมว่าน่าจะเบื่อครับ เพราะว่ามันก็ไม่ได้ ใหญ่มากขนาดนั้นนะครับและนี้ก็เป็นส่วนของร้านอาหารนะครับ ฮาวาน่าบาร์แอนด์กริลนะครับ จริงๆ ร้านอาหารที่นี่เขาทำดีนะ เดี๋ยวมาดูราคานิดนึง ราคาก็เดี๋ยวเราดูmain course เลยดีกว่า ที่อย่างทีโบนเนี่ย ทีโบน400 กรัม นะครับ ใช่ทีโบนทีโบน400 กรัม 280 แรนด์ เงินที่นี่คูณ2นะครับ ก็ประมาณ500กว่าบาทก็โอเคนะครับ ไม่แพง จริงๆ ผมจะบอกว่าของที่เนี่ย ไม่ได้เป็นของที่ราคาแพงเลยนะครับ ไม่ได้เป็นของที่ราคาแพงเลย นะครับ คือถ้ามาเที่ยวเนี่ยใช้เงินสบายเลยครับ ผมไม่ได้มีโอกาสเข้าไปในร้านนะครับ จะถ่ายด้านนอกให้ดูจริง ๆ ร้านที่เนี่ยเขาแต่งสวยนะ ผมว่าร้านอาหารที่แอฟริกาเนี่ยเขาเป็นร้านที่ทำแบบสวยพอสมควรเลย นะครับอ๋อและอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่เดอร์บันเนี่ยมันเป็นเมืองที่เหมือนกับคนอินเดียค่อนข้างเยอะ ผมก็ไม่รู้เขามาทำอะไรกันเนี่ย อย่างหน้าผมเนี่ยสี่ห้าหกคนเนี่ยอินเดียหมดเลย อันนี้เป็นซีฟู้ดครับออสการ์บาสเกตนะครับ ก็ราคาเป็นยังไงก็ไม่รู้ นะครับ แต่ร้านเขาทำดีนะครับ สวยมาก นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ food เหมือนกับ food court บ้านเรานะครับ ก็ซื้อแล้วมาคือมานั่งกิน นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม ครับก็คร่าวๆนะครับในคาสิโนของซันโคสเดอร์บันก็จะมีประมาณเพียงเท่านี้ ในส่วนของคาสิโนนะครับ เมื่อวานเนี่ยผมเข้าไปดูมาแล้ว ในส่วนของคาสิโนเนี่ยหลักๆเลยเนี่ยจะเป็นเรื่องของ machine มากกว่านะครับ machine หลักๆ เลยก็จะเป็น machine slot นะครับ แล้วก็มี รูเล็ตนิดๆหน่อยๆส่วนโต๊ะเนี่ยที่ผมเห็นเลยนะครับ มีโป๊กเกอร์ hold'em นะครับ ไม่กี่โต๊ะ มีแบ็กแจ็คไม่กี่โต๊ะ แล้วก็มีโต๊ะรูเล็ตไม่กี่โต๊ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบอกเลยว่าที่เนี่ยเขาไม่ได้เน้นโต๊ะ เขาเน้น machine เป็นหลักนะครับ ถ้าเกิดคนชอบเล่น machine ก็อาจจะ happy แต่ว่า ผมไม่ได้เป็นคนชอบเล่นคาสิโนนะครับ พอดีผมมาทำงาน แต่ว่าโดยส่วนตัวเนี่ยผมเล่นได้ แต่ว่าผมไม่ค่อยเล่น machine ผมเล่นโต๊ะมากกว่า เพราะฉะนั้น ในส่วนของโต๊ะตรงเนี้ยผมมันน้อยอ่ะเล่นไม่สนุกครับ บอกเลยว่าถ้าเกิดใครจะมาที่นี่นะครับ มาที่ ซันโคสนะครับเดอร์บันแอฟริกาใต้เนี่ย ผมให้เต็มที่เนี่ยอยู่แค่ 2 คืนพอนะครับ ผมรอบนี้ผมอยู่ 5 คืน 6 คืนนะครับ มันก็เยอะเกินไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมโจ้ใน The Cigar Bangkok นะครับ ก็ขอลองทำคลิปแบบเชิงท่องเที่ยวดูบ้างนะครับเผื่อ มีโอกาสได้ทำเป็นคลิปท่องเที่ยวบ้างสำหรับวันนี้ผมโจ้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ